กระบะป้ายแดงหายวูบไปจากเมืองไทยค่ะ มีใครสังเกตหรือว่ารู้สึกกันบ้างไหมคะ ว่าคนไทยเราถอยกระบะป้ายแดงน้อยลงค่ะ แต่ที่น่าห่วงกว่านั้นก็คือปีนี้ค่ะ ประเมินเอาไว้เลยนะคะว่ายอดขายกระบะนั้นจะติดลบถึง 7% วิกฤตที่สุดในรอบ 24 ปีเลยค่ะ ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TTB หรือ TTB Analytics ประเมินเอาไว้ค่ะ บอกว่าทั้งปีนี้นะคะ ประเทศไทยของเรานั้นจะมียอดขายรถกระบะบรรทุกขนาด 1 ตัน อยู่ที่ประมาณ 171,000 คันค่ะ หมายความว่าติดลบถึง 7% เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ แล้วก็นับว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเลยนะคะ ในรอบ 24 ปี ซึ่งสะท้อนให้เราเห็นว่าภาวะของตลาดรถกระบะยังคงเผชิญแรงกดดันอย่างต่อเนื่องค่ะ สาเหตุสำคัญนะคะมาจากรายได้ของครัวเรือนระดับปานกลางถึงรายได้น้อยค่ะ ที่มีการฟื้นตัวช้าแล้วก็ไม่ทั่วถึงด้วย ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะถือว่าเป็นกลุ่มหลักของคนที่ใช้รถกระบะ แล้วก็มีความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจสูงด้วย และในขณะเดียวกันค่ะ ต้องยอมรับด้วยนะคะว่าการที่เราจะกู้เงินซื้อรถใหม่ในยุคนี้อาจจะไม่ง่ายเหมือนก่อนค่ะ เพราะว่าสถาบันการเงินนะคะยังคงดำเนินนโยบายการปล่อยสินเชื่ออย่างระมัดระวังมากขึ้นรวมไปถึงพฤติกรรมของผู้บริโภค หรือว่าเทรนด์การใช้รถก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ รถกระบะอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกในใจอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่ามีทางเลือกมากขึ้น มีคู่แข่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ท่ามกลางการแข่งขันในตลาดรถยนต์ที่ดุเดือดเลือดพล่าน และทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ ก็มีผลนะคะทำให้ความต้องการกระบะในประเทศไทยของเรานั้นวูบหายลงไป หดตัวลงอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ ย้อนกลับไปในอดีตค่ะ กระบะไทยนั้นเคยขายดีอย่างมากนะคะ ในอดีตเคยทำยอดขายสูงถึงประมาณ 400,000 คัน 500,000 คันต่อปี แต่ว่าในระยะหลังๆนี่แหละค่ะ ยอดขายนั้นลดลงไปเรื่อยๆนะคะ มาอยู่เพียงแค่ 200,000 คัน 300,000 คันต่อปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งทาง TTB Analytics ก็ระบุนะคะว่า ตลาดรถกระบะ 1 ตันของไทย มีทิศทางที่หดตัวลงอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ยังคงมีแนวโน้มว่าจะหดตัวลดต่ำต่อไปในปีนี้ด้วยนะคะ ปี 2569 โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดต่างจังหวัดค่ะ ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนะคะ สัดส่วนประมาณ 60% ถึง 70% ของยอดขายกระบะทั้งประเทศ พบว่าตอนนี้นะคะ ยอดจดทะเบียนรถกระบะป้ายแดงลดลงติดต่อกันหลายปีแล้วค่ะ และสำหรับในแง่ของโครงสร้างตลาดนะคะ พบว่าตอนนี้รถกระบะที่ราคาถูกกว่าราคาจับต้องได้ในกลุ่มกระบะเชิงพาณิชย์นั้นยังพอขายได้อยู่ค่ะ แต่ว่าในกลุ่มของราคากลางถึงระดับบน หรือว่าราคาแพงๆนะคะ ตอนนี้ยอดขายกลับวูบลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกระบะป้ายแดงในช่วงราคาตั้งแต่ 800,000 บาท ไม่เกิน 1 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะ 4 ประตูนะคะ สัดส่วนนั้นลดลงจาก 39% ของยอดจดทะเบียนกระบะป้ายแดงเมื่อปี 2565 เหลือเพียงแค่ 33.5% ในปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ในทางตรงกันข้ามนะคะ กระบะตอนเดียวและรถกระบะแคปบางรุ่น ในช่วงราคาตั้งแต่ 600,000 บาทไม่เกิน 800,000 บาท ซึ่งเน้นการใช้งานเชิงพาณิชย์ สัดส่วนนั้นเพิ่มขึ้นนะคะ จากระดับ 58% เมื่อปี 2515 ขึ้นมาเป็น 62% ในปีที่แล้วค่ะ รวมถึงหนึ่งในประเด็นน่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ ก็คือในอีกด้านหนึ่งค่ะ กลุ่มของคนเมืองให้ความสนใจกระบะหรูมากขึ้นนะคะ ความนิยมของรถกระบะพรีเมียมที่มีราคาตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปมีเพิ่มขึ้นค่ะ แม้ว่าโดยรวมตลาดนั้นอาจจะยังเล็กมากก็ตามนะคะ โดยมากกว่า 60% ของยอดขายรถในกลุ่มนี้นะคะ กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ มีคนเคยบอกนะคะว่าถ้าหากเศรษฐกิจดี เราจะเห็นคนเนี่ยถอยกระบะป้ายแดงกันมากขึ้น แต่วันนี้กระบะป้ายแดงหายไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของรายได้ที่ลดลงค่ะ ข้อมูลจาก TTB Analytics ประเมินเอาไว้ค่ะว่าปัจจัยสำคัญนะคะที่มากดดันยอดขายกระบะ มาจากกำลังซื้อที่เปราะบางของคนไทยในวันนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ใช้รถกระบะนะคะ ที่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเกษตรกร ผู้ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็ธุรกิจ SME ด้วยค่ะ และกลุ่มนี้นะคะถือว่าเป็นคนที่มีความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำแล้วก็ฟื้นตัวไม่ทั่วถึงค่ะ เนื่องจากกระบะถือว่าเป็นสินทรัพย์นะคะที่ใช้ในการประกอบอาชีพและการผลิตโดยตรงนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ คนไทยเรายังเจอกับภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็หนี้ครัวเรือนนะคะในระดับสูง ประกอบกับคุณภาพหนี้ของสินเชื่อรายย่อย ที่มีแนวโน้มแย่ลงค่ะ ส่งผลทำให้การกู้ซื้อรถไม่ง่ายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนค่ะ ซึ่งถือเป็นฐานลูกค้าหลักของตลาดรถกระบะ และส่วนใหญ่เองก็ต้องพึ่งพาสินเชื่อไฟแนนซ์ แต่ปัจจุบันนี้สถาบันการเงินนะคะ เพิ่มความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ค่ะ รวมไปถึงประเด็นที่มองข้ามไม่ได้นะคะ ก็คือเรื่องของราคา แล้วก็เทรนด์การใช้รถที่เปลี่ยนไปสำหรับยุคนี้ค่ะ อย่างเช่น รถอเนกประสงค์ รถ EV ค่ะ ซึ่ง TTB Analytics ก็มองนะคะว่าราคาขายรถกระบะที่แพงขึ้น ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงหลัง รวมถึงมุมมองของคนใช้รถนะคะ เพื่อการพาณิชย์บางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก็ทำให้ความนิยมรถกระบะในไทยนั้นลดลงไปด้วย ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ ผู้ผลิตรถยนต์เองก็หันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนากระบะที่ตอบโจทย์การใช้งานส่วนบุคคล หรือไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะคะ รวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะการใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเข้ามาใช้ ก็ส่งผลนะคะทำให้ต้นทุนแล้วก็ราคากระบะนั้นแพงขึ้นปรับสูงขึ้นค่ะ และยังรวมไปถึงที่ยุคนี้นะคะ เราเองก็ต้องรัดเข็มขัดการใช้เงินต้องคุ้มค่าค่ะทำให้คนคิดมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าไม่ต้องใช้รถบรรทุกหนักประจำก็อาจจะไปเลือกใช้รถยนต์อเนกประสงค์ หรือว่า SUV MPV กันมากขึ้นนะคะ เพราะราคาเองก็อาจจะจับต้องได้มากกว่า แถมตอนนี้บ้านเราเองก็มีค่ายรถจากจีนนะคะ บุกเข้ามาทำการตลาดมากขึ้น มีทางเลือกให้เรามากขึ้นสำหรับ segment นี้ค่ะ และยังมีปัจจัยสำคัญที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้ค่ะ คือเรื่องของภาษีนั่นเองนะคะ มีการบังคับใช้โครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2519 ที่ผ่านมาค่ะ ปรับเกณฑ์การจัดเก็บภาษีจากเดิมนะคะ ที่อ้างอิงประเภทเครื่องยนต์ และความจุกระบอกสูบ มาเป็นการอ้างอิงปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เทคโนโลยีขับเคลื่อนเป็นหลักค่ะ ส่งผลนะคะทำให้รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน แล้วก็รถไฮบริดที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนสูง ต้องเสียภาษีอัตราที่เพิ่มขึ้นค่ะ และสำหรับกระบะนะคะ ส่วนใหญ่ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ก็ถูกปรับอัตราภาษีจากเดิมนะคะ 2-10% ขึ้นเป็น 2-13% ค่ะ ส่วนตัวรถ PPV นะคะ จะถูกปรับจาก 10-40% ขึ้นมาเป็น 10-50% เลยค่ะ ก็ส่งผลทำให้ราคาขายรถใหม่ๆนะคะ มีแนวโน้มว่าจะแพงขึ้นจากเดิมประมาณ 2-10% เลยค่ะ ส่วนในแง่ของอุตสาหกรรมการผลิตรถก็นับว่าน่าห่วงมากๆค่ะ เพราะว่าแม้ว่าตลาดส่งออกรถกระบะ แนวโน้มถือว่าเติบโตได้ดีนะคะสำหรับปีที่ผ่านมา แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการผลิตเพื่อชดเชยความต้องการในประเทศที่หายไปค่ะ ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ปี 2518 ยอดผลิตรถกระบะ 1 ตัน เพื่อส่งออกในรูปแบบรถสำเร็จรูปหรือ CBU สูงกว่ายอดขายในประเทศประมาณ 3 เท่าค่ะ แตกต่างจากอดีตนะคะที่ยอดผลิตเพื่อส่งออก แล้วก็ยอดขายในประเทศนั้น สัดส่วนมักจะใกล้เคียงกันค่ะ ประมาณ 1-1.5 เท่า ซึ่งอนาคตระยะข้างหน้านี้นะคะ ความต้องการรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปโดยเฉพาะกระบะดีเซลในตลาดโลก แนวโน้มถือว่าลดลงต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกนะคะเขามีมาตรฐานใหม่ๆ ในการควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงมาตรฐานมลพิษนะคะ ที่เข้มงวดมากขึ้นในหลายประเทศคู่ค้าเลยค่ะ ถามว่าทางรอดของกระบะไทยอยู่ตรงไหน คำตอบจาก TTB Analytics มองนะคะว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้ค่ายรถคนที่ผลิตกระบะจะต้องปรับตัวให้ทันค่ะ ให้สอดคล้องกับตลาดนะคะ พัฒนารุ่นรถที่ราคาจับต้องได้มากขึ้น ออกแบบเงื่อนไขสินเชื่อที่มีความยืดหยุ่น รักษาฐานตลาดระดับพรีเมียม ด้วยการสร้างความแตกต่าง ทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะ แล้วก็ภาพลักษณ์ รวมถึงการยกระดับนะคะ บริการหลังการขายเพื่อเสริมความเชื่อมั่นของผู้บริโภค แล้วก็ต้องไม่ทิ้งการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนอย่างยั่งยืนค่ะ เพื่อมารักษานะคะความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็โครงสร้างห่วงโซ่อุปทานในการผลิตของอุตสาหกรรมรถกระบะไทยค่ะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ เพราะเป็นอุตสาหกรรมหลักๆ หรือว่าเป็น Product Champion ของประเทศมาอย่างยาวนานค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าตลาดรถยนต์ปีนี้ไม่ง่ายค่ะ ความท้าทายรอบด้านนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของรถกระบะไทยค่ะ ที่เป็น Product Champion นะคะ ถ้าหากมีผลกระทบหนักๆขึ้นมา ก็หมายความว่ารายได้ของคนไทยจะลดลง และรายได้ของประเทศเองก็จะสะเทือนไปด้วยค่ะ